สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ Run EZ นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ไหนเอ่ยอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้านะครับ ก็เมื่อเช้าผมก็ไปจ็อกกิ้ง ระหว่างจ็อกกิ้งเนี่ย ก็จะพบว่าทางที่เนี่ยส่วนใหญ่เป็นเนินนะครับ เป็นเนินเขาขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลานะฮะก็นึกขึ้นได้ว่าหลายท่านเนี่ยก็มักจะมีปัญหา จริงๆผมทำคลิปไปแล้วล่ะ เรื่องการวิ่งเทคนิคการวิ่งขึ้นเนินนะครับ วันนี้ก็ถือเป็นการรี retrain อีกอีกครั้งนะครับว่าเราวิ่งยังไงนะครับ ก็จริงๆเทคนิคที่ผมใช้เนี่ยมันก็จะเป็นการวิ่งที่ช่วยให้เราแบบประหยัดแรงนิดนึง แล้วก็ใช้แรงอย่าเรียกว่าประหยัดแรงเนี่ยต้องเรียกว่าใช้แรงอย่างมีประสิทธิภาพดีกว่าทำให้การขึ้นเนินเนี่ยไม่ได้ยากจนเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะฮะทำให้เราวิ่งได้สนุกขึ้นนะฮะไม่ทรมานเวลาเห็นเนินโอ้โหตายแล้วอะไรเงี้ยนะครับหลักง่ายๆเนี่ยคือก็ใช้สะโพกในการเป็นตัวผลักดันหรือขับขับร่างกายให้ให้เคลื่อนที่ขึ้นเนินนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็มีปัญหาว่าอ้าวและไอ้ไอ้สะโพกที่คุณพูดเนี่ยมันคือยังไงอ่ะแล้วจะ feel ความรู้สึกไหนที่ถึงจะบอกได้ว่าเออตอนนี้ฉันใช้สะโพกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูครับนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยต้องก่อนต้องทำความเข้าใจก่อนว่าเนินเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้เนาะเนินพอเราขึ้นเนี่ยคือการใช้สะโพกเนี่ยก็คือคุณต้องบิดให้รู้สึกตรงนี้ตึงนะครับบริเวณ hip hip flexor เนี่ยตึงแล้วก็ตรงนี้หดอ่าเพราะว่าหลักหลักการในการใช้กล้ามเนื้อสะโพกเนี่ยถ้าในรูปแบบที่ผมใช้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าสะโพกมีสองการใช้สองแบบ คือหด hip flexor กับยืด glute นะฮะนี่ก็คือก้นก้นนี่ยืดนี่หดนะอันนี้คือการแทงเข่าแต่ของผมเนี่ยจะใช้การดัน ดันคือใช้สะโพกเนี่ยหดตรงบริเวณก้นเนี่ยหดตรงนี้ยืดนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยขึ้นไปอย่างเงี้ยเนาะเห็นไหมมันจะตึงแนวล่างเนี่ยจะตึงดังนั้นสิ่งที่เราจะรู้สึกคืออะไรรู้สึกตรงเนี้ยหดตึงสะโพกบิดก้นบิดนะฮะมันก็จะดันตัวเองขึ้นไป ดันขึ้นไปอย่างงี้ดึงอ่าเห็นไหมคือเวลาเวลาเราก้าวไปใช้บิดสะโพกบิดสะโพกขึ้นไปอ่ามันก็จะขึ้นแบบสบายๆไม่ไม่ได้เหนื่อยมาก แต่เดี๋ยวผมจะวิ่งทางยาวๆให้ดูอีกทีหนึ่งว่าลักษณะการบิดบิดยังไงนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่บริเวณเนิน ตรงนี้ก็เป็นเนินค่อนข้างชัน เดี๋ยวจะวิ่งให้ดูนะครับว่าเป็นไง นะครับสังเกตนะครับจะเห็นว่าสะโพกมีการบิดนะเหมือนเหมือนสายตูดอะ <laughs> เหมือนบิดก้นเดินกระแดะกระแดะหน่อยนะก็อารมณ์ประมาณนี้ครับก็จะบิดบิดสะโพกครับอันนี้คือออกแรงที่สะโพก ถ้าใครใครวิ่งได้ตามนี้ก็จะรู้สึกได้เลยว่าเหมือนก้นมัน บิดไปบิดมาครับนี่อันนี้อันนี้แบบวิ่งแบบเร็วๆก็จะดูไม่ค่อย ไอ้นี่เท่าไหร่ไม่ค่อยกระแดะเท่าไหร่นะครับก็ตามนี้ครับ